สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ น้ำพลอยพามาที่ที่ดินแปลงสวยอีกแล้วค่ะ ที่ดินผืนนี้นะคะ อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ อยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยค่ะ ผืนนี้เนี่ยนะคะขนาดประมาณ 2 ไร่นะคะ ซึ่งเคยเป็นร้านอาหารเก่ามาก่อนนะคะ เป็นร้านกุ้งเผาค่ะ ส่วนราคาน่าสนใจแน่นอนต่อรองได้ติดต่อกันเข้ามาค่ะ
ที่ดินผืนนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยเลยค่ะ ข้างหน้าติดน้ำ ข้างหลังติดถนน ฮวงจุ้ยดีมากค่ะ โดยฝั่งแม่น้ำเนี่ยเป็นแนวตรงนะคะ ดังนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าน้ำจะเซาะตลิ่งพังค่ะ การเดินทางจากกรุงเทพสะดวกมากใช้ถนน 347 เลี้ยวเข้าไฮเวย์และถึงตัวที่ดินเลยค่ะ ใกล้กับทุ่งมะขามหย่อง วัดภูเขาทอง วัดกษัตริยาราชวรวิหาร วัดชัยวัฒนาราม และพระตำหนักสิริยาลัยค่ะ ที่ดินแปลงนี้เป็นสี่เหลี่ยมสวยนะคะ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาใกล้ไฮเวย์ เดินทางจากกรุงเทพแค่ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วค่ะ ริมฝั่งที่ติดแม่น้ำนะคะ จะเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ รับแดดยามเช้าพอดีเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ เสียงนกร้องค่ะ ที่นี่มีนกอยู่หลายชนิดมากเลยนะคะ ลองฟังดูสิคะ และลมก็พัดเย็นสบายตลอดทั้งวัน เพราะอยู่ใกล้แม่น้ำค่ะ ที่ดินแปลงนี้อุดมสมบูรณ์มากนะคะ มีต้นไม้ใหญ่หลายชนิดอายุนับ10ปีหลายต้นเลยค่ะ และที่ดินนะคะก็สูงระดับถนน หน้าเรียบสวยไม่มีหลุมมีบ่อเลยค่ะ และถ้าอยากทำแลนด์สเคปสวยๆนะคะ ที่นี่มีไม้ประธานขนาดใหญ่ ฟอร์มสวย แข็งแรงอยู่หลายต้นเลยค่ะ เนื่องจากเคยเป็นร้านอาหารขนาดใหญ่มาก่อนนะคะ โครงสร้างอาคารหลายส่วนยังแข็งแรงดีมากค่ะ ใช้ทั้งวัสดุเป็นไม้และปูนผสมกันค่ะ มีชานปูนขนาดใหญ่นะคะ สร้างออกไปเหนือแม่น้ำเจ้าพระยา ทำให้เราสามารถเดินเล่นนั่งเล่นริมชายฝั่งแม่น้ำได้ค่ะ ตัวที่ดินมีหน้ากว้างติดน้ำประมาณ 50 เมตรนะคะ ทำให้เราสามารถพัฒนาเป็นโครงการอสังหาได้หลายรูปแบบเลยล่ะค่ะ ที่นี่นะคะเหมาะทั้งเป็นบ้านพักตากอากาศส่วนตัว หรือจะพัฒนาเป็นรีสอร์ทเล็กๆริมแม่น้ำ หรือจะเป็นร้านอาหารและแหล่งท่องเที่ยวริมน้ำใกล้ธรรมชาติก็ได้ค่ะ ในช่วงที่คนเริ่มปรับตัวอยู่กับโควิดได้ ยังไงซะการท่องเที่ยวของประเทศไทยก็ต้องกลับมาค่ะ น้ำพลอยเชื่อว่าที่ดินผืนงามริมน้ำแปลงนี้จะทำให้นักธุรกิจหลายท่านเกิดประกายไอเดียแน่นอนจริงไหมล่ะคะ ท่านใดมีที่ดินเหมาะสำหรับทำบ้านตากอากาศริมน้ำ อยุธยา นครชัยศรี อัมพวา บางน้ำผึ้ง หรือที่ดินวิวภูเขา ปากช่อง มวกเหล็ก ติดต่อน้ำพลอยมาได้เลยนะคะ ยินดีดูแลให้บริการค่ะ Prop Helpers ผู้ช่วยอสังหาคนใหม่ คู่ใจคุณ